กราบสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็ เรียกร้องมานะครับ อยากให้ผมเอา นะครับ วัดป่ามะไฟนะครับ วัดท่ามะไฟเนี่ย นะครับ มาให้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวผมมีอยู่องค์เดียวนะครับนะ สภาพก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากจะดูเนื้อนะครับ ดูโลหะ นะครับ ว่าโซนเดียวกันไหม ก็ออก คล้ายๆกันนะครับนะ ก็อาจจะเป็น ยุคยุคหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ก็พระทันหลวงพ่อเงิน วัดท่ามะไฟนะครับนะ นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกครับ โลหะสำคัญที่สุด หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนะ นี่ครับดูโลหะนะครับ เนี่ยดูโลหะ ครับดูนะครับ อันนี้ผมมีองค์เดียวนะครับนะ มีองค์เดียว นะครับ แต่ราคาผมก็เปิดหมดนะครับนะ นะครับ เปิดแล้วหมดนะครับ ในราคาที่ ดูไปกันได้ นี่ครับดูตะไบนะครับ ดูตะไบต้องหยาบ ตะไบหยาบนะครับนะ พระเตตัดช่อนะครับ นะครับติดตัดช่อ นะครับนี่ครับมีเนื้อขรุขระนี่ครับนะ ครับพระหล่อนะครับ นะ ขี้เบ้ายังพอมีอยู่นะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทราย นะครับ ติดตาม นะ ตามผิวนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ครับดูเนื้อที่เปิดนะครับ ดูเนื้อที่เปิด นะครับ ดูเนื้อที่เปิด นะครับ สภาพก็ น่าสึกนิดนึงนะครับนะ ก็ดูง่าย นะครับ อีกองค์ที่ดูง่ายนะครับ ครับดูตูดูตะไบนะครับ นะ โอเคนะครับ ใครที่ ชื่นชอบวัดท่ามะไฟก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ องค์นี้ก็ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่ได้องค์ที่สองนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ ดูดูโลหะนะครับ อันนี้เนื้อทองผสมนะครับ นี่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ ก็จะติดตามซอกนะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย ตาม เนี่ย ซอกพรุนเนี่ย ดูครับนะ พระ หล่อจะไม่ตึงนะครับนะ โลหะนะครับ จะหล่อประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูตามซอกตาม นี่ครับ เทหล่อทีละองค์นะครับมีเม็ด เม็ดรอยพุนนะครับนะ รอยพุนนะครับ เต็ดก็ตัดช่อนะครับนี่ครับตะไบหยาบลงอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับเอามาให้ชมกันนะครับนะ พอมีอะไรก็เอามาให้ชมกันออยากจะชมแบบไหนก็ทักทายเข้ามานะครับนะ ผมมีผมจะเอามาให้ชมนะครับ ผมมีจะเอามาให้ชมนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมี ตะกรุดนะครับ นะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะนี่ครับ นะ ตะกรุดหลวงปู่บุญนะครับดูเชือกครับ โคตรเก่าเลยครับนะ นะครับ วันนี้มาให้ชมกันดูดูดูครับ แห้งแก๊กเลยนะครับ สมบูรณ์มากครับนะ นะสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์มาก นะ ดูเชือกครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้ประมาณสามนิ้วนะครับ สามประมาณสามนิ้วสามสามสามนิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะครับประมาณสามนิ้วครึ่งได้ นะครับเชือกเก่ามากครับดูครับ ครับดูครับ มีท่านใดชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสองชิ้นมาให้ชมกันนะครับ นี่ครับ โอเค ก็พบกับผมสัน.บางคลานคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ